ความแข็งแกร่งกูมีอีกเพียบอ่ะเดี๋ยวกูก็เก็บไปเกลี้ยงแล้วพวกกูทำกันมาเท่าไหร่ทำได้แค่นี้อย่าเอามาเทียบมึงอยู่เงียบๆไปนั่นแหละคือดีที่สุดเพราะกูคือ เจ เอ เค มึงไม่มีทางให้หยุดไม่ว่าจะหมัดอาวุธของชุนกูอัปเปอร์คัตมันหนักแบบคูณสองแน่นอนว่า double punch ไอ้ทางเดินกูสูงชันเป็นที่รู้จักใน จี ที เอ และเป็นราชาของสูทดำคนเรียกพวกกูว่า เจ เค
ไอ้ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่พ่ายว่ะทุกสิ่งทุกอย่างพวกกูก็ทำไมมันเห็นกันได้ง่ายๆและหมดหนทางจะเอาชนะเล่นๆสกปรกกูว่าไม่ใช่ว่ะ
อย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์รวมของจักรวาลพวกเหี้ยนี่นี่เกะกะและแค่ระคายเคืองพวกกูจังว่าสมองมึงมีปัญหาจนพวกมึงอินแล้วพวกมึงหลอนนะมึงบอกกูเกาะเขาดังลองย้อนไปดูแต่แรกกูว่ามึงหอนนะไอ้สัส
สัญลักษณ์ของคนที่จากมันอยู่ที่อกและกูไม่ทิ้งแค่ไว้ข้างหลังและต่อให้เพื่อนกูกลายเป็นศพ
และกู เจ เค กู King of ในสูทดำพวกกูไม่ท้อไม่คุยกับเสี่ยวพวกกูไม่อยากจะผูกพันว่ะ
รีบมาให้หมดลงมากี่แกงพวกมึงก็รอมึงไม่มีทางจะสู้กูได้เพราะหัวมึงไม่ได้แข็งมึงคอน
ไอ้และคำที่ดูถูกกูแจกคุยมาทำเองพวกรันกันมาเท่าไหร่ให้มึงลองกลับไปฟังเพลงให้มึงดูกันเอาเองอ่ะ